หวัดดีจ้า น้องกันตาจ้า หวัดดีจ้า ทำอะไรอยู่จ้า อันนี้แม่ทำอะไร ทำไมได้อยู่กับพ่อสองคน อ่ะ ให้ความร่วมมือด้วย อย่าดื้อ มาจับมือพ่อดิ จับมือพ่อหน่อยจ้า อย่าดื้อ เอ๊ะ หนูอยู่กับพ่อสองคน หนูอย่าดื้อนะจ้า กันตา หนาวไหมลูก หนูหนาวไหม หนาวไหมจ้า จ้า นั่นไง นั่นไง อย่าดื้อไง อย่าดื้อไงจ้า ทำอะไรลูก ทำอะไร เป็นอะไรจ้า หนูเหนื่อยเหรอ หนูเหนื่อย พลิก พลิก พลิกดิลูก เดี๋ยวพ่อไป พ่อ อ้า พลิก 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 เก่งจังเลย โอเค พอรู้ละ ทำไมหนูบ่น หนูหิวเหรอ โอเค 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 พ่อเอานมให้กินก่อน นมอยู่ไหนนะ นมหนูอยู่ไหนนะ แม่นมหนูอยู่ไหนนะ หนูกินนมหมดแล้วเหรอลูก กินนมหมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ โอเค อยากทำอะไร อยากไปข้างนอกเหรอ แม่อบรมอยู่ อยากไปข้างนอกเลยลูกสาว หนูกินนมแล้วนี่ หนูอยากให้พ่ออุ้มเหรอจ๊ะ โอเค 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 วุ่นวายดีจังเลย โอเคจ้า ฮะ อุ่นข้าวหน่อย กันตาจะกินข้าวแล้วจ้า กันตาหนูจะกินข้าวแล้วลูก จ๊ะเอ๋ น่ะ เห็นแม่แล้ว เห็นแม่แล้ว โอเค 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 เอา ส่ำนี้พี่น้องครับ เอาลูกก่อน เอาลูกก่อนครับ ยิ้มหวานๆ ให้พ่อก่อน เดี๋ยวพ่อไปชงนมให้ ยิ้ม ยิ้มหน่อยจ้า ร้องไห้ไม่มีน้ำตานี่ พูดยาก ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ ค่อยพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ส่ำนี้ก็แล้วกันครับ สวัสดีครับ